สวัสดีครับ พามาชมสวนกล้วยนะครับ บ่แม่นสวนกล้วยดอกเนาะ ต้นกล้วย <laughs> นี่ครับ ออกหวีคักขนาด เมื่อคืนนี้ใส่ปุ๋ยแล้วมันหดน้ำบ่ทันครับ เนื่องจากหดอ้อมบ้าน มันดึกนะครับ แล้วแฟนเพิ่นก็อยากซักผ้า ก็เลยยังบ่ทันได้หดนะครับ ฝั่งทางนี้ก็เลยสิมาหด ก็สิมีกล้วยน้ำว้านะครับ ฝั่งทางนี้เนาะ ต้นคูนนะครับ ต้นคำคูน ปลูกไว้ในเฮือนนะครับ กล้วยน้ำว้ากอหนึ่งครับ ตอนนี้ออกมาสองเครือใหญ่ๆ เครือหนึ่งก็นับเบิ่งหน่วยก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ 16 บ่ครับ ผมนับเบิ่ง 16 ถึง 17 18 ว่างนี่แหละ ก็มีหลายอยู่ครับ เดี๋ยวเอาลองนับเบิ่งตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เท่าไหร่เนาะ เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ลูกครับผม ถ้าหวีใหญ่เต็มที่ก็ประมาณ 18 อันนี้หวีสุดๆ สุดท้ายแล้ว น่าจะบ่ถึงอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ครับตัวนี้ 15 นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ลูกไม่ใหญ่นะ เป็นพันธุ์พื้นบ้านที่ผมเอาพันธุ์จากทุ่งนาแล้วมาปลูก พอดีกินครับ กินง่าย ใหญ่แล้วก็แข็ง <laughs> ติดคอ นี่ครับ อีกเครือหนึ่งก็ได้การ น้องเพิ่นตอนนี้ออกทีหลังครับ ก็คักอยู่ครับพี่น้อง ต้นงามครับ ลำต้นใหญ่ส่ำกุกจิกนี่ <laughs> คือนี่ผมใส่ปุ๋ยไปแล้ว ผมยังบ่ทันรดนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นลิ้นจี่นครพนม 1 นะครับ ดินผมมันบ่ค่อยดี บ่คือดินทางฮิมฝั่งโขงทางนั้น เขาเจ้าปลูกมันก็ใหญ่ไวเป็นไว ปลูกมา 2 ปีแล้วครับ แต่เริ่มใบก็เริ่มมันขึ้นละ คืออยู่ มันต้นนี้คืออยู่ ก่อนหน้านี้แองแตงอยู่ บ่ขึ้นบ่หยังครับ เพิ่นได้ฮ่มกล้วยฮ่มหยังซอยนะครับ กล้วยซุมนั้นก็เริ่มถอก สิถอกหวีใหม่แล้วนะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นออกเครือแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดนะครับ ที่ปลูกไว้ ณ ตอนนี้ก็ปีที่ 3 ที่ 3 แล้ว เพิ่นอยู่ใกล้น้ำอยู่ แต่บ่ใหญ่ปานใดเพิ่นนะครับ คู่เพิ่นใหญ่นะครับ ต้นคู่เพิ่น ต้นคู่เพิ่น มาลุ้นอีกจัก 2 ปีว่าสิได้กินหมากบ่ เปิดน้ำ เดี๋ยวผมจะหดด้วยสายยางครับผม มันยังจี้ไปที่รากมันได้ บักหุ่งก็บั้นปลายแล้วครับ มะละกอฮอลแลนด์ผมก็หมากน้อยหมากแต่งเข้าไป <laughs> เป็นบั้นปลายแล้ว มันเป็นมา 3 ปีแล้ว 2 ปี 3 ปี 2 ปีกว่า 3 ปีแล้ว แต่ยังพอได้กินอยู่ครับ อาจจะลูกไม่ใหญ่นะครับ แต่ครับพอได้ นี่อะโวคาโดนี่เป้าหมายเลยครับ เป้าหมายเลย เป็นการทดลองปลูกนะครับ ทำวิจัยว่าปลูกในดินลูกรัง มันสิได้กินบ่นะครับ มันก็แตกง่าแตกกิ่งดีอยู่เลยครับ ใบก็มันดีอยู่ ยิ่งหน้าฝนยิ่งแตกครับ อะโวคาโดท่วมหัวแล้วครับ เขาบอกว่าให้มันแตกกิ่งออกด้านข้างได้แต่แห่งดี อันนี้ผัดแตกออกมาผัดคือกิ่งขึ้นเน่าตาย ตายเซย เขาทำลายตัวเขาเองเนาะ แต่ว่าออกไปทางนี้ก็ได้การอยู่ครับ แตกกิ่งสาขาออกไป ได้กินจักสองหน่วยนี่ก็ประสบความสำเร็จนะ พอได้ว่าปลูกอะโวคาโดที่ภาคอีสาน นครพนมได้กิน <laughs> ฮอลแลนด์นี่ก็ลอยสุกอยู่เรื่อยเลยครับ นี่น้อยๆ นี่ก็ได้ พอได้กิน มะพร้าวน้ำหอมปลูกไว้สองต้น ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับ หน้าฝนมันจะมีน้ำขังอยู่ตรงนั้นนะ มันก็ใหญ่ไวใหญ่ดี แต่ว่าหน้านี้ก็ได้หดเอาครับพี่น้อง <laughs> ได้หดเอาครับ แต่ที่ว่าน่าจะได้กินเร็วๆ นี้ ผมว่ามันต้องเป็นตัวนี้แหละ ไอ้เจ้าหมากอิหยังเนาะ นี่ครับ ลืมชื่อมันซ้ำ ภาษากลางเพิ่นเอิ้นกระทกรก เออ กระทกรก ขึ้นคุ้มต้นบักหุ่งผมเบิด แตกยอดดีขนาด พุ่มดีขนาด น่าจะออกผลให้กินละปีนี้ ซาเบิ่ง เบิ่งใบมันคือสมบูรณ์ดีขนาด เครือก็ใหญ่นะครับ มะละกอผมก็เป็นคือเก่าเด้ แขกดำผม เอ้ย ดำเนินเนาะ ดกคือเก่า ถึงแม้สิถืกต้นกระทกรกคุ้มไปมั่ง เป็นที่อยู่ของมดดงมดแดงไป มะพร้าวน้ำหอมก็รู้สึกจะสมบูรณ์ดีครับ มีช่วงแรกๆ เหมือนจะเป็นโรคนะครับ ราก ยอดจะเน่าๆ นะ แต่ปีนี้ก็แทงยอดขึ้นงามละ สมบูรณ์ละ มีโอกาสได้กินอีกชนิดหนึ่งนะครับ แต่ที่กำลังแตกยอดแตกหยังน่าจะเริ่มออกดอกนะ เป็นฝรั่งนี่แหละครับ ได้กินไปแล้วชุดหนึ่งเนาะ กินไปแล้วชุดหนึ่ง เพิ่นออกไปตัดปลายมันออกไปหน่อย มันแตกทางข้าง นี่ครับ โอ้ จ่อดอกเลยนี่ สิได้กินอีหลีได้นี่ ชุดหนึ่งปีกายได้กินประมาณสี่ห้าหน่วย <laughs> กับกลุ่มที่ปลูกใหม่ฝั่งนั้นครับ ก็เห็นแตกดอกแตกหยังละ ดอกแคผมหั่นแต่งกิ่งมันลงมาครับ มันไปสีกับสังกะสี แตกยอดใหม่ละ ก็เลยเหลือไว้ให้เพิ่นปรุงอาหาร ง่าตัวนี้ กิ่งตัวนี้ ก็พอได้นึ่งใส่ปลาอยู่ได้ครับ มื้อนั้นก็นึ่งใส่ปลาขาวนะ ปลูกเองครับ ปลูกเองพี่น้อง รอบๆ บ้าน เป็นความสุขของเฮา ในแบบฉบับของไผของมัน อันนี้ปลูกมะเขือเทศ แฟนเพิ่นปลูก ผมใส่ปุ๋ยเมื่อคืนนี่ บ่ทันหดน้ำ ฝั่งทางนี้ก็เลยสิมาหดน้ำครับ มะเขือเทือ มะเขือเทศ จักพันธุ์หยังนะ เพิ่นสั่งซื้อมา <coughs> เปิดน้ำไปหดก่อนบัดทีนี้ สายยางก็จนอยากพับ มันตากแดดหลาย บางหม่องก็แข็ง บางหม่องก็อ่อนเนาะ มันพับก็น้ำก็ไหลบ่สะดวก อันนี้ก็เป็นอะโวคาโดอีกพันธุ์หนึ่งครับ ตัวนี้ บ่ใหญ่เพิ่นนี่แองแตงอยู่ สงสัยพันธุ์หน่วยยาวๆ นั่น ลูกยาวๆ นะ ก็แตกยอดให้ผมอยู่ได้แหละ แกก็ได้ หาบ่ไปบ่มา ปลูกพร้อมกันกับต้นนะ เบิ่งต้นนะจนท่วมหัวละ พันธุ์นั้นเนี่ยจะเป็นลูกเข้มๆ นะครับพี่น้อง เขียวๆ เข้มๆ อ่ะ ไปหดก่อนครับ สิไล่หดมาแต่ทางกกกล้วยพุ้นละ คักละกล้วยนี่ เป็นหวีคัก กล้วยเป็นพืชที่หากินน้ำ จับกินน้ำได้ดี เก่ง แต่ว่าก็ต้องหดมันเนี่ย ช่วงนี้มันหน้าแล้ง บ่หดบ่ได้นะ มันจักสิไปเอามาแต่ไสน้ำ คันว่าสระน้ำก็อยู่ฟากหนทาง โอ้ มันฟากทางเลย หากมันไปบ่ถึงดอก <coughs> บรรยากาศกิจวัตรวันหยุดครับ งานอดิเรกของผม ค่ำมาก็ไปหาเตะฟุตบอลนำหมู่ ออกกำลังกาย ทางใด เฮ็ดงานเนาะพี่น้อง น้ำลงไป เอาที่ได้อยู่จัก 10 หวีอยู่มั้งครับพี่น้อง แต่ละเครือ เพราะต้นมันงามมันใหญ่ดี ครับอยู่ หดเลาะๆไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็แตกหน่อมาเรื่อยๆ ถ้ามันได้ติดต้นหนึ่งแล้วได้การโลดครับ จริงๆ ถ้าเขาปลูกเป็นธุรกิจนี่เขาจะเอาเหลือไว้แค่หน่อเดียว ต้นเดียว หน่อเดียว แค่นั้นเอง ให้มันได้หวีใหญ่ๆ นะ บ่ต้องไปเลี้ยงน้องเลี้ยงต้นอื่นนะ แต่ของเฮานี่ปลูกกิน <laughs> เอาในใดก็ได้ครับ ต้องการใบมันเป็นธรรมชาติ คืนออกซิเจนให้โลก อันนั้นผักหวานนะครับเด้อพี่น้อง บักม่วงต้น งัว ถ้าผู้ใดมากัดก้นมันโลด อันนั้นเลย มันเพิ่งแตกขึ้นใหม่ครับ หักซะแม่เนาะ เด็กน้อยมาหัก มันมักหักง่าม่วงหมอนี่ จักมันเป็นหยัง ยังได้ <laughs> หมู่ครับ หมู่ ไปขายของ เขาเหลียวเบิ่งผม เขาบ่เห็นผม ผมก็เลยเอิ้นใส่ เอาละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม จบไปพร้อมกับบักกล้วยนี่แหละครับ